ของมันเลี้ยวขวา
สักครู่หนึ่งทางทีมงานเราจะแวะปั๊มนะครับ
เอามาม่าจะมาหก
ครับ
เอามาม่าจะมาหก นี่เลยยาน ไปเข้าอยู่ใช่
โอ้โห ไอ้ไหวนะไหวใช่ไหม แต่ไม่เสียเวลา
เออเสียเวลา
นี่ครับ สารสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระบุรีครับจิฟฟี่ครับ
เกี่ยวอ่ะ พูดว่าอะไร
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระบุรี
เรา
นี่ไหนครับ
จังหวัดอ่างทองกับไฟแดง
นี่ครับเราจะมาทำการพักรถกันที่จุดเติมลมนะครับจุดเติมลมนี่ ก็ทางคณะจำเป็นต้องทำการ ปลดปล่อยทรัพยากรจากร่างกายก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เช้านะเราได้แวะที่แหล่งเพิ่มพลังงานนะครับ
เนี่ยซื้อมาด้วยไหม
อันนี้ครับ Lady Boot นี่คือของสำหรับการเตรียมตัวสอบนะครับ
สวยอะไร มาสวยเลย
ไอ้โน้ต
พร้อมนะ
เปปทีนเท่าไหร่เปปทีนเท่าไหร่
37
30 กว่า30 กว่าบาทอะเว็บทีน
พ่อแบนอะ
เฮีย
เข้ากันเหรอ37
ใช่ใช่ นี่คือแบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อมเขาบอกว่าดื่มง่ายขึ้นเลยครับ ดื่มง่ายขึ้น
เดี๋ยวเรากิน อ๋อยังไม่กินนะ
เอายาป่ะ
ยังไม่กิน อะไรกินเลยกินเลย
ยา
นี่คือยาครับ
ไม่ได้กินนั่นเลย
ก็ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวออกจากสระบุรีปั๊มที่สระบุรีนะครับ
ไม่กลัว มันไม่ถึงพวงมาลัยไงทาง
ขอของคุณจิฟฟี่นะที่ให้อาหารกับพวกเรา
มือชนกลิ้งอยู่ข้างล่าง
นี่ครับ พนักงานของจิฟฟี่นะครับ
อมหรือให้เขียว
เขียว
กลับสู่เส้นทางหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พอแล้ว
ก็ได้เวลากินกันแล้วครับได้เวลากินกันแล้วครับ
เปิดเอง
มันทางอีกยาวไกลครับคุณปรินทร์เราคงไม่จบกันง่ายๆ
ไม่ได้
เราจะโอ้ ก็ตอนนี้ให้ทุกคนได้ทำการกินกันนะครับแล้วเจอกันที่ไหนไม่รู้นะครับ
ไม่ใช่บทไม่ใช่บท
ไม่บอก
ไม่เอาไม่เอา
นี่เรามาเจ
ไกลกว่านี้เนี่ย
อหลวงพ่อโตแล้วครับเมื่อกี้วัดม่วงนะครับเนี่ยอาจจะเป็นวัดเขียวก็ได้ อันนี้ครับ หลวงพ่อองค์เบลเลอร์เลย
วัดอะไรวะ รับบอล
วัดอะไรนะวัดอะไรนะ
รับบอล
เซเว่น
โอ้ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ระหว่างการถึงโคราชนะครับ ตอนนี้ก็ผู้คนทางคณะทีมงานนะครับกำลังกินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย นี่ก็คือหนึ่งในเครื่องดื่มชูกำลัง นะครับ
ดีกว่าเอ็ม
มันคือ M100 ที่สวยขึ้นเหรอ
ก็คือเรียบร้อยไป
เออไม่เหมือนเอ็ม150ว่าใส่เชอรี่หรือ
ไม่ใช่เชอรี่
บอสบอส บอส ไอ้ก้อนไอ้
มีการเล่นถึงก้อนครับ
บอส
เครื่องดื่ม
บอส
เดี๋ยวนี้เขามี
ไอ้บอส
ก้อนไป
เอาฝาไปปิด เอาไปฝา ก่อนหน้าตอนนี้นะครับเป็นระยะเวลาตอนนี้ก็คือ 17:15 น.นะครับ เพราะเราเดินทางจากที่เริ่มต้นมาประมาณทั้งหมด2 ชั่วโมง 45 นาทีครับ
ไม่ไกลครับประมาณ200 กิโล
อีกประมาณ200 กิโลเท่านั้น
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่ไม่ให้ครับ แบตมันจะหมดแล้วครับไอ้นี่อย่างเดียวยังไม่พอเหรอ
ถ้าแบตหมดถ้าแบตหมดทำไง
กูมีเอาที่ชาร์จมาเอาที่ชาร์จมา ว่าจะเล่นอะไรว่าจะเล่นอะไร
ใช้เอ็ม
SM เล่นได้ไม่นานนะไอ้บอสถูกไหมดีป่ะ
ก็จะมี
ที่นี่มีแรงใจใหญ่มากเลยนะครับ
มันต้องเปิดอีกห้องนะนี่เดียว
ห้องบนเอาห้องกูได้ห้องกูมี
มีเยอะ
เอาห้องกูก่อน
มี
เอาห้องกูก่อน
ไอ้กูดีว่าไม่นะ
ห้องมึงอะไร
วาซาบิ
เออเอาวาซาบิ
เฮ้ยวาซาบิอ่ะเฮ้ยกินไม่ได้
ขึ้น
กินแล้วขึ้น
กินได้โอ้ยซื้อวาซาบิกันมา
ลองกินดู
วาซาบินะ
ลองกินดู
แนะนำเลยแนะนำสินค้าไง
บัน
วาซาบิ
รสโนริวาซาบิ ตะเงี้ยวตะเงี้ยวมาอีกแล้ว กับ
ร้องเลย
ความอร่อยมันเต็มฝัก กับโฉมใหม่สไตล์ญี่ปุ่น
นี่ครับ
มีคุณค่าทางไฟเบอร์
นั่น
และธาตุเหล็ก
ให้แม่ลองกินดูวาซาบิ
มีเหล็กด้วยนะครับ
อันเจอลวดที่ในปาก
เอาละครับเราต้องรอกินดูนะครับวาซาบิ
โอ้ เป็นฝักเลย หาไม่ลอง
ดูหน้าดิ
ไม่มีอะไรว่ะ
เออไม่มีอะไร เคยกินวาซาบิ
แต่หอยเทสโต้อ่ะมันแปลกๆ เอออร่อยดีเว้ย
อร่อยดี
มันน้อยวะ
ที่ไหนวะเนี่ย
วาซาบินี่มันเป็นต้น เป็นรากหรืออะไร
รสสาหร่ายด้วย
วาซาบิทรี
ไม่
วาซาบิทรี
โนตมึงเคยเห็นวาซาบิจริงๆปะ
ไม่เคย
มันเป็นพุ่งขาวๆใช่ไหม
ฮะ
มันเป็นพุ่งขาวๆมันเป็นพุ่งขาวๆแล้วเอามาผสมอะไรเสียมดำไม่รู้กลายเป็นสีเขียว
เอาให้เขียว
ดำผสมขาวเป็นเขียวได้ไงวะ
ไม่รู้
เป็นแม่สีไหม
ก็ตอนนี้ปล่อยให้ชะตาของพวกเขาทั้ง5คนเป็นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบอีกทีตอน
เคลื่อนแล้ว
อาจจะถึงเคลื่อนอะไรไหมถึงเคลื่อนแล้ว
เดี๋ยวถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
เปล่า
นี่เราอยู่ที่ไหนโอ้แดดแรงอีกแล้ว
อยู่บนเขา
กูอยากเข้าไปในบ้าน
คุณปริธรบอกนะครับว่าไอ้ภูเขาสูงที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่ตีนอิหร่านนะครับที่ตีนอิหร่านนะครับ
ขี้เล็บ
ขี้เล็บได้
ไข่ดิน ขี้ตีน
ใครตีนนะครับขี้ตีนนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าภูเขาประเทศไทยเท่ากับขี้ตีนอิหร่านนะครับ ไทยเดนมาร์กอยู่ที่นี่นะครับ
เคยเห็นภูเขาที่สูงมาจะเปิดโลกว่ะนั่นแหละ
ก็ตอนนี้กล้องของเราแบตเตอรี่เหลือ26นาทีนะครับ ส่วน
ปิดก่อน
เราเจอจุด checkpoint แล้วครับ
มันไม่ใช่ไม่นี่เราถูกพาตอนออกจริง
ใช่ไป
อ๋อเข้าตะวันออกเฉียงเหนือเฉยๆเอ้ยเข้า ตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงภาคเหนือนะ
อีสาน
ผมรู้แค่ว่าป้ายข้างหน้าไม่รู้จะผลิตมาทำไมมากครับ
อยากกินไฟพอเลย
อ๋อเลย แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนครับแต่คงใกล้จะถึงโคราชแล้ว อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้พบกับเขื่อนที่สวยที่สุดในโลกนะครับ อีกสัญลักษณ์หนึ่งประจำโคราชนะครับฟาร์มโชคชัยนะครับ ฟาร์มโชคชัยนี่ครับ
ว่าง
ดู
เด็ดสด
โอ้โคตรว่าง คนมาเที่ยวมันบึม
มันใช้ ฟาร์มโชคชัยผลิตนมเนี่ย นี่ครับ
เอาไปทำด้านเคาน์เตอร์ได้เลย
ที่อยู่ที่ไหนไม่สนใจเข้าบ้าน
โชคชัย
ฟาร์มโชคชัยน้ำด่างเคาน์เตอร์
ช่วยตัวประกัน
ถ้างั้นต้องรอความเจ๊งก่อน
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวฟาร์มจะขาดตาย
Terrorist Wave
ก็ไปกินวัว
มีวัวมีอะไรด้วย สาวนาปากช่อง
นี่ก็คือเขื่อนที่สวยที่สุดในโลกนะครับ เราล้อเล่นนะครับ
เดี๋ยวแบตจะหมดก่อนถึงท้ายเขื่อน
นี่คือลำตะคองนะครับผม
ไม่
เขื่อนใช่ไหมหรือว่ายัง
เขื่อน
ไม่น้ำมั้งโอ้ ของ
ยังไม่เขื่อนนะครับใจเย็นนะครับ สำหรับผู้ชมที่กำลังรอเขื่อนอยู่ใจรอแป๊บหนึ่งครับ
ได้
เราลงเนินแล้วครับ
กูบื้อแน่
ไม่ทันทางนู้นละ
ไม่รู้จะถ่ายตรงไหน
มันไม่รู้ทางตรงไหนที่จะสื่อเป็นเนินดีนะ
อ๋อสุนารี มีรถไฟฟ้าด้วยแสดงว่ามีเขื่อน แล้ว
และแล้วเราก็มาถึง
ไม่มืดแดดส่อง
แดดส่อง ถนนสี่เลน สามเลน
สวยจริงๆ
จุดชมวิว
นี่คือเขื่อนลำตะคองนะครับ ส่วนนี้คือตลาดสามชุกครับ เนี่ย
ถึงลำตะคอง
แขนไอเปีย
ไม่ใช่
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่ตรงนี้เลย
ถ้าหน้าวิชวาแกพอโอเคเลย
นอนอยู่
มี
นี่ครับเขื่อนลำตะคองครับ
เท่อยู่
นอนอยู่บ้าน อยู่กับพี่พลอย
นี่คือหลักกิโลที่อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะครับ
เฮ้ยที่ลำปางใหญ่กว่า
ลำปางใหญ่กว่านะครับ
นอนอยู่เนี่ย
ใหญ่กว่าตัวคนใหญ่กว่า
โอ้โห หลักกิโล
จ้า
ก็
แอบแล้ว
หยุดกันที่ลำตะคองนะครับ checkpoint ที่ลำตะคองที่โคราชนะครับ
มาต้องลงด้วย
ใช่ใช่